นำคันจริงมาโชว์เป็นครั้งแรกภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ หรือบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด All New Toyota Corolla Cross ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ทีเดียว เมื่อยอดจองทะลุกว่า สี่ร้อย คันภายในเวลาเพียง ห้า วันเท่านั้น Toyota Corolla Cross มาพร้อมราคาพิเศษช่วงแนะนำภายในงานมอเตอร์โชว์ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยรุ่นเครื่องยนต์เบนซินสนนราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าได้ตั้งเป้ายอดขายสำหรับรถรุ่นนี้ เดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย คัน ใครยังไม่ได้ชมคันจริงของ Toyota Corolla Cross สามารถเดินทางไปยังงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ Impact เมืองทองธานี ได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้